ครับขอต้อนรับสู่ช่อง KENDO FishingChanel ครับผมเพิ่งเปิดกล้องวันนี้ไปตีมาแต่วาละ วันนี้ผมก็มาจัดบ่อป่าเนาะ ส่วนสวนข้าวแก้วครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆจะมีบรรดาตัวป่ามีไอ้กิ๊ดเพชรดำครับ จากช่องเพชรดำ Fishing Channel ครับไอ้ลองช่องสหายแฟมิลี่นะครับ มาได้ทำคลิปในวันนี้ เดี๋ยวพอบรรยากาศกันเนาะ รอบๆโอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ วุ่นวายขนาดเจ้านี่ โอเคครับผม นี่เหลือ ไม่กี่นาทีครับเดี๋ยวจะปล่อยสายนะครับเปิดปล่อยสายตก นี่ก็เป็นบรรยากาศ ปุ่นจะเป็นไอ้ลองกับไอ้กิ๊ดครับนั่งข้างกันเนอะ นี่ก็ โปบี มาแอววันนี้ นี่ก็เป็นเซียนจิครับผม เดี๋ยวผมจะปล่อยสายนะครับ พร้อมกันยังครับพร้อมกันยัง ลงเบ็ดเลยครับผม นี่ก็เริ่มเบ็ดแล้ว ยังเงียบครับ ป่ายังเงียบ นั่นตัวแรกครับผมขึ้นแล้วครับ จาโทครับจาโท นี่โปรจิมาแล้วครับผม ไออาร์ตครับไออาร์ตปุ่นเด้อ ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นระยะครับ ครับนี่เป็นอาร์ตครับนี่ลงสปิวในอาร์ตเนาะนี่ ปุ่นก็เป็นไอ้ลองครับกับไอ้กิ๊ดครับผม ก็ได้กันอยู่เนาะครับได้รอบบอครับนี่ ชั่วโมงทองชั่วโมงเจ้า ไอ้หนุ่มโลโซ เบียว นี่ถ่ายคลิป สวยครับทับทิม โอเคครับเดี๋ยวถ่ายเป็นระยะนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานผมนะครับเล่นสปิลเปอร์ครับวันนี้ นี่เป็นไอเดนครับไอเดนแมนฟิชชิ่งครับผมแหมออกกล้องออกกล้อง วิดีโอถ่ายคลิป มาทีมงานครับผมนี่
สุดยอดครับวันนี้สุดยอด
ได้อยู่เดียวผมมวนนะ อันนี้ทีมงานไออาร์ตครับผม ปูนไอกิดครับไอลองครับ ปูนจาโท กลางๆปูนโปรบีครับผม ก็ขึ้นกันเรื่อยๆนะวันนี้ ปลายังแน่นครับยังเต็มกลางบ่อแล้วนะ น่าจะเห็นนะ ตอนนี้ปลาเริ่มลอยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันเนาะเป็นได้พอ ดูสปิลเปอร์นะ เดี๋ยวดูสปิลเปอร์นะครับ ครับผม จับปุ่นก่อนริ้วเนาะ ปุ่นเซียนจี้ครับ เซียนจี้5 4ครับหลิวระยะ5 4โอเคครับเดี๋ยววัดถ่ายกันต่อไปนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นกระช่างของ น้ารองครับ นายกิดครับผม น่าครับผม
ม่วนม่วนม่วนบอนี่ม่วน
เอาแบบมันๆกันชิวๆครับวันนี้ สองช้างนี่ก็100 กว่าโลครับนี่ ครับ เป็นผลงานบางส่วนเนาะผมไม่ได้อัดคลิปไว้ คือยุ่งกับงานวันนี้ โอเค นี่เป็นบอส่วนสวยห้อยแก้วนะครับผม เดี๋ยวจะมีแมตช์เก็บตกวันเสาร์ที่18เดี๋ยวจะได้ก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ โอเคป่าเรือแฮมนักอยู่ครับ แมตช์เก็บตกวันที่18ครับผมสวัสดีครับ